สวัสดีครับ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับกลับสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยฮะ แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึง what if what if หนึ่งครับ ซึ่งมันเกือบจะเกิดขึ้นนะ แต่เพราะว่ามันก็ไม่เกิดขึ้นครับ นั่นก็คือการที่ทางด้านของ Allen Iverson เนี่ย ได้เกือบจะย้ายไปทางด้าน Minnesota Timberwolves ครับ แล้วตอนนั้นเนี่ย คือยังมีการ์เน็ตอยู่ในทีมด้วยนะ อ่ะ แล้วหลายๆคนน่าจะอยากฟังแล้วว่าถ้า Allen Iverson เนี่ย ได้ย้ายไปตอนนั้นจริงๆ มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าชอบคอนเทนต์ที่ผมทำหลาย ๆ อย่างเนี่ยนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์รวมถึงช่วยกด subscribe เยอะ ๆ ด้วยนะครับ ยิ่งถึง หมื่น เร็ว ๆ ยิ่งดี เพราะว่าทางช่องเราจะได้ทำแคมเปญแจกการ์ด NBA เพื่อเป็นการฉลอง หมื่น sub ให้กับช่องนั่นเองนะครับ ผมจะเล่าที่มาง่ายๆก่อนละกันครับ คือในช่วงที่ผ่านมานี้นะมันมีการคุยกันครับ ระหว่างทางด้านของ Adrian Wojnarowski เนาะผู้สื่อข่าว tier หนึ่งนะครับ ของทางด้าน อี เอส พี เอ็น เนาะแล้วก็ อดีต จี เอ็ม อย่าง Billy King ครับ คือเขาเคยเป็น จี เอ็ม ของ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ นะนะ เขาก็ได้มาคุยกันครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับ ที่ทางด้านของ Billy King เนี่ย ได้บอกไว้ว่าทางด้าน แอล เอ Clippers ทางด้าน Timberwolves แล้วก็ Nuggets เนี่ยครับ คือ สาม ทีมหลักๆ เลยที่อยากจะได้ตัวของทางด้าน Allen Iverson ครับ ซึ่งทางด้าน Iverson เขาก็mention ด้วยนะว่า เออ เขาก็อยากที่จะย้ายไปทีมพวกนี้แหละ ถ้าเขาจะได้เทรดไป ซึ่งในตอนนั้นครับ ทางด้าน Wolf ตั้งใจที่จะเอา Allen Iverson ครับ มาเล่นคู่กับ Kevin Garnett โอ้โห แค่คิดแม่งก็โคตรจะน่าตื่นเต้นเลยนะครับ แต่ทว่าฮะ สุดท้ายทางด้าน Allen Iverson ในปี สองพันหก เนี่ย ก็ได้ย้ายไปซบทางด้านของ Denver Nuggets นะ ก็แสดงว่าจบการมโนว่า เฮ้ย โอ้อดไปมินเนโซตาคู่กับทางด้าน Kevin Garnett เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเริ่มมโนการเทรดเนี่ย เราต้องบอกไว้ก่อนครับว่ามันต้องดูที่ค่าตัวของ Allen Iverson ในตอนนั้นครับ ซึ่ง เอ ไอ ในปี สองพันหก ถึง สองพันเจ็ด นะครับ ได้รับเงิน สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านเหรียญฮะ แล้วก็อีก สอง ปีข้างหน้าคือ สี่สิบ ล้านเหรียญนะ อันนี้คือ สอง ปีรวมกันนะครับ ทีนี้พอมาดูทางด้าน roster ของ Minnesota Timberwolves เนี่ย ก็ต้องหาตัวที่มัน match เงินกับทางด้าน Allen Iverson ได้ด้วยครับ และแน่นอนว่ามันต้องไม่มี Kevin Garnett อยู่ในนั้นครับ ไม่งั้นเขาก็คงไม่คิดว่าจะเอามาคู่กันอ่ะนึกภาพออกไหมคือการ์เน็ตยังไงก็เป็น core ที่จะให้ เอ ไอ เนี่ยมาเล่นคู่ด้วยอยู่แล้ว ทีนี้มองมองไปครับ ทางด้านของ Sixer เนี่ยพอเทรด Allen Iverson ออกไปใช่ไหมเขาก็ต้องการผู้เล่นครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นหน้าใหม่ไฟแรง แล้วก็สามารถช่วยทางด้านทีมได้เป็นทีม rebuild อะไรประมาณนั้นครับ แล้วทางด้านของ เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เนี่ยก็ได้มองว่าทางด้าน Randy Foye ครับ น่าจะเป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่สามารถเทรดกับ เอ ไอ ได้ แต่ถ้าว่าเงินที่ Randy Foye ได้ตอนนั้นเนี่ยมันแค่ สองจุดสี่ ล้านเหรียญเท่านั้นครับ ทีนี้ทางด้าน Timberwolves เนี่ยก็อาจจะต้องเพิ่ม veteran เข้าไปนะครับ อย่างทางด้านไมค์เจมที่ตอนนั้นเนี่ยมีค่าตัวอยู่ที่ ห้าจุดสอง ล้าน รวมถึงทางด้านของ Ricky Davis ครับ ที่มีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ หกจุดสาม ล้านครับ ซึ่งทุกคนรวมกันเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ล้านอ่ะนะ แต่ว่าแค่นั้นมันยังไม่พอครับสำหรับทีมที่อยากจะเริ่มต้นใหม่หรือว่า rebuild นั่นก็คือมันต้องมี first round pick หรือว่า draft รอบแรกเนี่ยแถมไปให้ด้วย ซึ่งอันนั้นก็ประมาณอีก สอง สิทธิ์ด้วยกันครับ ถึงน่าจะได้สิทธิ์การคว้าตัวทางด้าน Allen Iverson ในการเทรดกับ เซเว่นตี้ซิกเซอร์ มานั่นเอง ซึ่งถ้าถามว่าการเทรดประมาณนี้เนี่ยมันคุ้มที่จะเสีย เอ ไอ หรือเปล่านะในมุมมองของ Sixer ครับ เราต้องเปรียบเทียบกับตอนที่ Nuggets ได้เทรดกับ เซเว่นตี้ซิกเซอร์ จริงๆครับ เพราะตอนนั้นเนี่ยทางด้าน Nuggets นะครับส่ง Andre Miller Joe Smith แล้วก็ First Round Pick อีก สอง สิทธิ์ครับไปให้ทางด้าน เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เพื่อแลกกับทางด้าน Allen Iverson แล้วก็ Evan McFarlane นะฮะพอมาเทียบกันแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะในการที่ทางด้านของ เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เนี่ยจะได้ Randy Foye รวมถึงทางด้าน Mike James แล้วก็ทางด้าน Ricky Davis ไปรวมถึงสิทธิ์ draft อีก สอง สิทธิ์ในรอบแรก พอมาถัวเฉลี่ยดูกันเนี่ยก็ถือว่าเฮ้ยดีไม่เบาเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ ถ้าทางด้าน Timberwolves ทำการเทรดประมาณนี้นะ ทีนี้คำถามต่อมานะครับ ที่น่าจะเป็นคำถามใหญ่ๆเลยก็คือ ถ้าทางด้าน Allen Iverson เนี่ยได้ย้ายไป Timberwolves เขาจะสามารถทำให้ Timberwolves เนี่ยเข้า Playoff ในปีนั้นได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยนะครับทางด้านโค้ชอย่าง Dwane Casey นะครับเป็นโค้ชอยู่ที่ Minnesota Timberwolves ครับซึ่งปีก่อนหน้า สองพันหก สองพันเจ็ด นะก็คือ สองพันห้า สองพันหก ใช่ไหมทางด้าน Dwane Casey เนี่ยนำ Timberwolves ด้วยการชนะเพียง สามสิบสาม นัด และแพ้ไปถึง สี่สิบเก้า นัดนะครับพอมาเริ่มปี สองพันหก แล้วก็ สองพันเจ็ด ครับ ก็คือสถิติตอนที่ Allen Iverson ได้ถูกเทรดไปยัง Nuggets เนี่ยคือ สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด ครับ คือการที่ทางด้าน Timberwolves เนี่ยชนะแค่ สิบ นัด และแพ้ไปถึง สิบเอ็ด นัด ก่อนที่ทางด้าน Dwane Casey ครับ จะสามารถตีตื้นขึ้นมาได้นะเป็น ศูนย์จุดห้า นั่นก็คือชนะ ยี่สิบ แล้วก็แพ้ ยี่สิบ คือเล่นไป สี่สิบ เกมแล้วนะ คือครึ่งฤดูกาล แต่ว่าสุดท้าย Dwane Casey ก็ไม่รอดครับ แม้ว่าจะตีตื้นขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดห้า นะ แต่ว่าเขาก็ยังโดนไล่ออกอยู่ดีครับ ทีนี้พอมาดูในสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ย ถ้าทางด้าน Allen Iverson นะครับ เข้ามาให้ทีม Timberwolves เนี่ย มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าทางเขาจะยกระดับขึ้นมาขนาดนั้น ต้องบอกก่อนครับว่าทางด้าน Minnesota Timberwolves ครับจบอันดับที่ สิบสาม นะ ในปีนั้นครับ ด้วยสถิติชนะ สามสิบสอง แล้วก็แพ้ถึง ห้าสิบ ส่วนอันดับ แปด ที่เข้าเพลย์ออฟครับ คือ Golden State Warrior ที่มีการชนะถึง สี่สิบสอง นัด แล้วก็แพ้ไปเพียง สี่สิบ นัด มันคือ gap ช่องว่างครับ ถึง สิบ นัดเลยนะ ที่จะทำให้ทางด้าน เอ ไอ เนี่ยต้องพิสูจน์ตัวเองมากๆครับ ซึ่งเอาจริงๆผมว่ามันก็เป็นเรื่องยากนะ และไม่ใช่แค่ผมด้วย เพราะว่าผมอ่ะเอามาจากทางด้านของ fansite dot com นะครับ ซึ่งเป็นเขียนเกี่ยวกับ Timberwolves แหละ จริงๆมันคือ dunking with wolf dot com นะ เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องยากครับ มันเป็นเรื่องยากจริงๆในการที่ทางด้านของ Allen Iverson จะมายกระดับทีมโดยการฆ่าเลข สิบ หรือว่า สิบ เกมตรงนี้ให้หายไปได้ง่ายๆ เพราะว่าทางด้าน Allen Iverson เนี่ยนะครับ ไม่ได้เหมือนปี สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง ที่สามารถพา เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เนี่ยเข้าไปลุ้นแชมป์ใน Finals ได้แล้ว เขาอายุ สาม สิบเอ็ด อะไรต่างๆก็เริ่มโรยราครับ รวมถึงแม้ว่าแกจะเป็นคนที่ทำสกอร์ได้อย่างดีนะ แต่ว่ามันไม่ได้ถึงเลเวลที่จะสามารถแบกทีมคนเดียว หรือว่าไปเป็น pair คู่กับการ์เน็ตแล้วมันจะสร้างความแตกต่างขนาดนั้นได้อีกต่อไปแล้วครับ รวมถึงโค้ชที่เข้ามาแทน การปรับตัวที่ก็เข้าไปเล่นกับทีมใหม่ หรือว่าการปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมรวมถึงเล่นกับการ์เน็ตเองเนี่ย เราก็ยังไม่สามารถรู้ได้ครับว่าทั้งสองคนนี้จะสามารถเล่นเข้าขากัน จนจากสถิติ สามสิบสอง เนี่ย กลายเป็นชนะ สี่สิบสอง แล้วสามารถแย่งอันดับ แปด กับ Golden State Warrior ในปีนั้นได้จริงๆ หรือเปล่านะครับ แต่ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องยากเนี่ย มันก็ยังมีความเป็นไปได้ครับ รวมถึงทางด้านของดูเวนเคซี่เนี่ย ก็อาจจะไม่ถูกไล่ออกกลางฤดูกาลก็เป็นได้นะ เพราะว่าน่าจะมีพื้นที่ไปแข่งแย่งชิงดีในอันดับ แปดอะโอเคแหละอาจจะอยู่อันดับ เก้า อันดับ สิบ แต่ว่ามันก็อาจจะไกลมากๆนะครับ แต่ว่าก็ยังมีคนที่คิดไปไกลมากกว่านี้นะ รวมถึงเราสามารถ predict ไปได้ไกลมากกว่านี้แหละ โอเค ปีนี้เราอาจจะไม่เข้า play off ไม่เป็นไร แต่ว่าทางด้านของ Allen Iverson ยังเหลือสัญญาอยู่อีก สอง ปีนะครับ แล้วก็ยังมีเควินการ์เน็ตอยู่ เราก็สามารถอนุมานได้ว่า เฮ้ย ถ้า สอง คนนี้เล่นด้วยกันแล้วเข้าขากันมากๆเนี่ย ก็อาจจะไปถึงแชมป์ก็ได้นะ แต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกแล้วด้วยด้วยวัยของ Allen Iverson อ่ะ ด้วยวัย สามสิบเอ็ด อะไรต่างๆ นานา แล้วก็มันไม่ได้เหมือนเดิมตอนที่เขาพาซิกเซอร์เข้าไปชิงแชมป์แล้ว เพราะฉะนั้นทางด้าน Fansite dot com ครับ ก็ยังยืนยันครับว่า โอเค ในปี สองพันเจ็ด สองพันแปด หรือว่าปีถัดไปจากการเทรดเนี่ยนะ ทางด้าน เอ ไอ กับการเน็ตก็จะสามารถพาทางด้าน Timberwolves เข้าเพลย์ออฟได้แน่นอนแหละ แต่ว่าก็น่าจะตกเพียงแค่รอบแรก แล้วก็รอบ สอง เท่านั้นฮะ รวมถึงถ้า เอ ไอ มาจริงๆอ่ะ ทางด้านการเน็ตก็คงไม่น่าย้ายด้วยเนาะ อย่างที่ผมเพิ่งบอกไปตะกี้เลยครับว่าถ้า Allen Iverson เนี่ยได้ย้ายไป Minnesota Timberwolves ถึงด้านการเน็ตก็คงจะไม่ได้ย้ายไปเซลติก ทีนี้หัวข้อสุดท้ายคือเราจะมาพูดกันครับว่าทางด้าน career หรือว่าการที่เควินการเน็ตเนี่ยจะสามารถประสบความสำเร็จมันจะเป็นไปได้มากแค่ไหน ซึ่งทางด้าน Fansite ครับก็บอกมาเลยว่าทางด้านการเน็ตอาจจะไม่ได้แชมป์เลยก็ได้ครับ เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ย Allen Iverson สามสิบเอ็ด รวมถึงการเน็ตเนี่ยก็ใกล้ที่จะ สามสิบ แล้วนะครับ ทั้งสองคนนี้ถ้าเล่นด้วยกันจริงๆ แล้วก็อย่างที่ predict เอาไว้หรือว่าที่คาดการเอาไว้ก็คือ เขาคงไม่ได้ไปไกลกว่ารอบ สอง สักเท่าไหร่เลยอ่ะ ก็คืออาจจะหยุดแค่รอบ สอง ก็ได้ เพราะฉะนั้นฮะมันเลยเป็นเรื่องยากมากๆ ที่ทางด้าน เอ ไอ กับการเน็ตเนี่ยน่าจะได้ไปถึงแชมป์นะ เพราะว่าทางด้านของ Front Office ของ Minnesota เนี่ยก็ไม่น่าจะทำการเทรดทางด้าน เอ ไอ ออกไปด้วยนะครับ เลยกลายเป็นเรื่องที่คาดเดาได้ยากมากๆ ซึ่งผมก็ยังมองนะว่าโอเคดีแล้วแหละที่ทางด้านการเน็ตเนี่ยได้ไปคว้าแชมป์กับ Boston Celtics นะครับ ถามว่าเราสามารถหยิบ evidence หรือว่าหลักฐานต่างๆเนี่ยมาคุยกันได้ไหมว่าเฮ้ย มันทำไมเราถึงรีบตัดสินจัง เพราะว่าทางด้าน Allen Iverson เนี่ยตอนที่ได้ย้ายไปนักเก็ตส์นะครับ แกก็สามารถเข้าเพลย์ออฟได้ทั้ง สอง ปี แต่ทว่าฮะก็ต้องตกรอบแรกทั้ง สอง ปีเช่นกันฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าโอเคแหละ เราก็สามารถอนุมานได้ประมาณนี้ครับ รวมถึง Minnesota Timberwolves ในตอนนั้น หรือว่าแม้กระทั่งในตอนนี้เองก็ยังมีการผิดพลาดในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ หรือว่าสิ่งใหญ่ๆ ในการทำการเทรด หรือว่าการบริหารผู้เล่นต่างๆ ให้เราเห็นได้หลายครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางด้านแฟนไซต์ก็เลยสรุปง่ายๆครับว่าการที่การเน็ตได้ย้ายไปเซลติกนั่นคือเรื่องดีแล้ว แล้วมันก็คือเรื่องดีสำหรับการเน็ตแล้วครับ ที่ทางด้าน Allen Iverson ไม่ได้ย้ายมา Minnesota Timberwolves นั่นเองนะครับ แล้วก็จบไปแล้วครับสำหรับวันนี้นะในการที่ถ้า เอ ไอ ย้ายไป Minnesota Timberwolves จริงๆ ในตอนนั้น มันจะเกิดอะไรขึ้น แต่อยากให้ทุกคนเข้าใจไว้ก่อนนะครับว่าเราสามารถมาคอมเมนต์กันได้นะ เออ มาคุยกันได้ เพราะว่าอันนี้คือแค่หนึ่งช่องทางเท่านั้นครับ ที่เขาได้ทำการคิดออกมาว่า เฮ้ย ถ้าเทรดตอนนั้นจะเป็นยังไง แล้วถ้าสภาพ เอ ไอ ตอนนั้นเป็นยังไง การเน็ตรวมถึง Front Office ต่างๆ จะเป็นยังไง เขาคิดได้ประมาณนี้แล้วก็นำมาแชร์กันนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีความคิดที่ต่างออกไปไม่เป็นไรครับ จะมองว่าได้ถึงแชมป์ก็ยังได้นะ เออ ลองมาคุยลองมาคอมเมนต์กันได้ครับสำหรับวันนี้ทางด้านแอดมินขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีฮะ